สวัสดีครับผมนิวนะครับวันนี้ก็มาพบกับ map หนึ่งที่มี <laughs> ชื่อว่า map ทุงทุง5 คืนนะครับนะ5 คืนกับ map ทุงทุง ไป ไอพี่เป็น พนักงาน รักษาความปลอดภัยนะครับนะ Security ประมาณนี้ มา โอเคโอเค map ทุงทุงชะหูล่ะ <coughs> อ่าฮะ โอเคคุณคือยามกลางคืนอยู่ในออฟฟิศ นะครับนะ งั้นพี่เดินไปในออฟฟิศออฟฟิศก่อน มี เอ๊ะมีเพื่อนด้วยเหรอเมื่อกี้มีคนโทรมา คุณควรปล่อยให้พนักงานทำความสะอาดทำหน้าที่ของเขามา อ๋อ คล้ายๆเฟรดดี้นะครับนะมีตาลาเล็กตาลาลาแล้วก็ทุงทุงแล้วก็คาบูชิโน่นะครับนะ ครับนี่ไงรองเท้าตาลาเล็กตาลาลา เอ้ยแต่แบตมันจะหมดดิเพิ่ง ต้องเปิดก่อนนะครับนะ ยังอยู่ครบ อ่าฮะ ทำไมแบตลดรัวๆเลยวะ เฮ้ยแล้วใคร เสียงอะไรอ่ะ มันคือเสียงอะไรอ่ะทุกคน ยังอยู่ครบ นะครับนะ โอเคเดี๋ยวพี่ก็เดินสำรวจก่อน นี่ก็ นี่ไงนินจาคอฟฟี่เออ ไม่ โอ้ no พี่กดออกมาได้ใช่ไหมล่ะ โอ้ no เอา เอ้ยทุกคน คาบูชิโน่หายปะ คาปูชิโน่หายนะครับทุกคน อยู่ไหนกัน เอ๊ะ คาปูชิโน่อยู่ตรงนี้แล้ว เอ๊ะดูตาเล่นดูตาละลามาเหรอ ใช่ไหม ใช่จริงด้วยหรือเปล่า เมื่อกี้พี่เห็นรองเท้าอยู่ด้านหน้า โอเคตอนนี้ตาเล่อยู่ตาล่าอยู่ตรงนี้ แบตจะหมดแล้วทุกคน คอฟฟี่ไหน ทุกคน นี่แหละชิบหายมันเกิดแล้ว ทุกคน ทุกคน อะไรอะ ทุกคนครับ ช่วยพี่ด้วย <laughs> ทุกคนไฟพี่ดับ เอ้ยโดนอะไรจำสแก เสียชีวิตแล้ว คุณตาย โอเค มี ฮะ ทุกคนตายเสียชีวิต อ่ะฮะ ก็คือตี 5เมื่อกี้ นะครับนะ พิซซ่า เฮ้ยมีคนแอบเพิ่มที่มาด้วย อ่ะรับไป โอเคเอาใหม่นะครับนะ ก็คือเอาใหม่อีกตาหนึ่ง วอร์มนะครับ ถือว่าตาเมื่อกี้มาวอร์มแล้วกันทุกคน อือฮึ แต่พี่อยากรู้มากเลยว่าในนี้มีตัวอะไร นะครับนะ เฮ้ย ฮะ ทุกคน เมื่อกี้ทำไม มันมาเร็วจังเลย คือแบบพี่ยังไม่ทันทำอะไรก็มาแล้วอะทุกคน นี่ไง ดูตาเล่ดูตาละละ นะครับนะ แล้วตอนนี้คาบูชิโน่อยู่ไหน เอ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห เฟดดี้ บันนี่ แล้วก็ไอ้ใครนะ หมาป่า แล้วก็ชิก้า เอ๊ะแต่ค่ะ บูชิโน่อยู่ตรงนี้นะครับนะ โดนแน่เพื่อน เพื่อนโดนแน่ ศูนย์ <gasps> เพื่อน เอ้า ชนะ ผมชนะได้ไงเนี่ย <laughs> เอาใหม่ ต่อไปอันนี้น่าคืนที่ 3 นะครับนะ ทุงทุงตัว H แล้วก็พิซซ่านะครับนะ เรารับเป็นกะ คืนที่ 3 โอเค คือพี่จะต้องไป แล้วพี่ลองไปกดเปิดประตูตรงนี้ก่อน พี่ต้องไปเอากุญแจ ชิปหายแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่น่ารีบเลย คุณปล่อยให้พนักงานทำความสะอาดทำหน้าที่ของเขามา ก็คือเราเอาไม่ได้นะครับนะ อย่าเพิ่งปิดมัน เปิดก่อน เฮ้ย คาปูชิโน่มาเร็วจังเลย อยู่ที่เดิมนะครับนะ ไกด์เดิมเลย อือฮึ แล้วตาเล่อยู่ตาล่าจะต้องอยู่ตรงนี้ แคมป์ 3 นะครับนะ อือฮึ แต่ พี่เห็น ปิดครับ เอ๊ะ หายไป กล้องปิดการใช้งาน เสียงเท่านั้น เอ๊ะ ตาเล่อยู่ตาล่าอยู่ตรงนี้ อือฮึ แม่คาปูชิโน่อยู่ไหนตอนนี้ อะไรอะ พี่เจอหนึ่งตัว มีเพื่อนมันมีหนึ่งตัว พี่สามแล้วทุกคน แต่แบตเหลือแค่ 31 ไปหาย เฮ้ย เอ้า มาเหรอ แบตเหลือแค่ 20เองอะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเราตายตรงไหน เอ๊ะ ทุงทุงเดิน ใช่ไหม นั่นไง ทุงทุงเดินจริงด้วย
ตาของน้ำแข็งไว้หั่นบ่เอาไปสักกำ
เน่า นั่นไง ไฟดับแล้วครับ ครับเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเรา เราไม่รอดแล้ว Oh no เราตายนะครับนะ โอเค ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะ ถ้าใครอยากลองมาเล่นแบบนี้ ลองมาเล่นได้นะครับนะ ก็คล้ายๆกับเฟรดดี้แหละ ถ้าใครเล่นแบบเก่งๆนะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ทุกคนตายกันหมด